สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจุ๊บตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เพราะว่าจะมาแชร์เซรั่มที่ตัวเองแบบประทับใจมากๆ ประทับใจแบบถึงขั้นแบบใช้เยอะมากๆ ใช้หลายขวดมากเลยนะคะ อันนี้เท่าที่ขวดที่แบบที่เหลืออยู่นะคะ ขวดหนึ่งก็ใช้ได้แบบได้นานมากอ่ะนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Artistry Signature Select Serum Signature ยังไงก็คือว่ามันเป็นเซรั่มเฉพาะตัวนะคะ เซรั่มสำหรับเรา เราสามารถเลือกปัญหาที่เรากังวลได้ แล้วเราก็ผสมในเซรั่มของเราขวดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าปกติผู้หญิงทั่วไปนะคะ จะมีปัญหาผิวพรรณที่กังวลอยู่ 3 เรื่องนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเลือกเซรั่ม ที่สามารถแก้ไขปัญหาเรา 3 เรื่องเนี่ย เราก็ต้องเลือกเซรั่ม 3 ขวดเนาะ ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ 1 แบบเปลืองตังอ่ะ 2 เสียเวลาในการแต่งหน้ากว่าจะลงให้ครบ 3 แบบ 3 ปัญหาเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้น Artistry เนี่ยเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแบบเอาเซรั่ม 1 ขวดเนี่ยนะคะ แก้ไขปัญหาได้หมดเลยที่เรากังวล 3 ตัวนะคะ ทีนี้นะคะ เขาจะให้มาอย่างนี้ เขาจะให้ตัว base เซรั่มมาตัวนี้นะคะ จะเป็น base เซรั่ม base เซรั่มอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัว base เซรั่ม แล้วก็จะให้หัวปั๊มมา หัวปั๊มแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ใส่หัวปั๊มนะคะ เดี๋ยวเราจะผสม แล้วเขาก็จะให้ เขาเรียกว่าหัวเชื้อเข้มข้นเหมือน Amplifier เข้มข้นนะคะ อย่างนี้นะคะ 3 หัวให้เราเลือกจาก 5 หัว มันจะมีทั้งหมด 5 หัว แต่ละหัวนะคะ ก็จะเป็นปัญหาที่เรากังวลนะคะ ก็จะมีนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบเติมน้ำให้กับผิวนะคะ ตัว H นะคะ Brightening เนี่ยนะคะ Brightening เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความสว่างใส หน้ากระจ่างใสนะคะ ใครกังวลเรื่องกระจ่างใสก็คือใช้ B นะคะ ก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Spot นะคะ ตัวนี้ Spot ก็คือตัว S นะคะ ก็คือจุดด่างดำ แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับไม่แน่ใจว่าใช้ตัวอะไรนะ จะเป็นเกี่ยวกับ ยกกระชับด้วยนะคะ มียกกระชับแล้วก็ริ้วรอยด้วยนะคะ แต่ว่าจุกังวลอยู่ 3 ตัวนี้ ใช้ประจำเลย ก็เลยแบบเลือก 3 ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนว่าเขาผสมกันยังไงเนาะ นี่นะคะ อันดับแรกเลย ตื่นเต้นน่ะ ผสมทีไรตื่นเต้นทุกทีนะคะ เราก็จะเปิดตัวนี้ก่อนนะคะ เปิดตัวนี้ก่อนนะ แล้วเราก็เลือกนะคะ หัวนะ นี่นะคะ มันจะมีเกลียวอ่ะ มันจะมีแบบเกลียวเนาะ มันจะมีเกลียวอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มีเกลียวแล้วเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ หมุนนะคะ หมุนให้แน่นปุ๊บนะคะ ไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะคะ แล้วเพื่อนๆหมุนกลับ แล้วเพื่อนๆคอยดูข้างล่างนะ นี่มันเติมเซรั่มแล้ว อันนี้นะคะตัว H นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเติมน้ำให้กับผิว ตัวนี้แนะนำนะว่าเราควรจะใช้นะคะตัวนี้เพราะว่า คือถ้าผิวเราขาดน้ำเนี่ย มันก็จะเหมือนกับฟองน้ำอ่ะที่มันแห้งอ่ะมันก็จะไม่สามารถรับครีมบำรุงต่อให้ดีแค่ไหนเนาะมันไม่สามารถรับได้เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะตัว H ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่กังวลนะคะก็คือ Brightening เนื่องจากเป็นคนเหมือนสีผิวไม่สม่ำเสมอ ก็เลยแบบชอบใช้ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกันมันก็จะมีเป็นเกลียว แล้วก็หมุนเข้าไปนะคะแบบผสมง่ายมากเลยอ่ะเซรั่มเฉพาะส่วนบุคคลไฮโซก็หรูมากนะคะ หมุนปุ๊บนะคะหันกลับมาแล้วก็ดูนะคะ ปุ๊บเอาให้แน่นนะคะ ฟิว มันมาแล้วโอเคนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะสปอตนะคะจุดด่างดำเนื่องจากตัวเองเป็นคนที่แบบแต่ก่อนมีปัญหาเรื่องสิวเยอะมากพอมีปัญหาสิวปุ๊บก็กดพอกดแล้วก็จะมีจุดด่างดำนะคะแต่ตอนนี้หายไปเยอะมากเลยแบบเป็นเพราะเซรั่มตัวนี้แหละเนี่ยหน้าก็เรียนกรีบเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมหมุนนะคะแล้วเราก็หันแล้วก็หมุนกลับมาเดี๋ยวคอยดูนะเอามาใกล้ๆตุ๊ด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  มันมาอีกแล้วโอ้ยตื่นเต้นมากเลย ผสมเซรั่มทีไรตื่นเต้นทุกทีนะคะทีนี้เซรั่มมันก็จะเต็มขวดแล้วเดี๋ยวเรายกไปก่อนใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้ นี่นะพอเราใส่หมดแล้วนะคะ แล้วก็เอาหัวนี้นะคะ หัวที่มันเป็นตัวนี้ของเรานะปุ๊บใส่เข้าไปเลยหัวกดแล้วทีนี้เราก็เขย่า เขย่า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 ไปประมาณสัก30วินาทีเขย่าไปเลยเป็นการบริหารแขนด้วยนะคะหลังต้นแขนนะคะใครแขนย้อยๆนะคะผสมไปเลยค่ะเขย่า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 ไปเลยนะคะนี่ เปลี่ยนแขนบ้างเดี๋ยวแขนไม่เท่ากัน เขย่าไปเลยนะคะเขย่าไปเขย่ามานะคะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานี่ ชอบมากอะเซรั่มตัวเนี้ยคือใช้ เคยใช้ที่แบบราคาสูงตามเคาน์เตอร์แบรนด์อะก็ไม่เห็นจะแก้ไขปัญหาเลย ใช้ตัวเนี้ยจบ เอาจริงๆนะอาทิตย์เดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องเลย แป๊บเดียวเรียบร้อยสำหรับ เซรั่มส่วนบุคคลไม่ยากเลยใช่ไหมคะนี่ฝากเซรั่มตัวนี้ด้วยนะคะตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นนะคะก็คือซื้อหัว Amplifier 2 หัวนะคะแถม 1 หัวนะคะซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะถูกใจมากๆเลย วันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ